สวัสดีค่ะ ครัวคุณยายค่ะ วันนี้จะผัดกะเพราคางปลาหมึกค่ะ มาชมกันเลย เอาละค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ เกือบ2กิโลนะคะ เดี๋ยวจะต้อง คลุกเกลือสัก 5 นาทีอะค่ะ แล้วก็ไปล้างออก แล้วก็จะได้เตรียมผัด เกลือเนี่ยมัน ทั้งมันล้างกลิ่นคาวด้วย แล้วก็พวกเมือกอะไรของปลาหมึกก็จะได้ หลุดร่อนออก มันก็จะขาวกว่านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ190อะค่ะ เกือบ2กิโล เกลือไว้ก่อน นี่ไงเรือนใหม่ของ ครัวยายตะวันดูนี่ เข้ามาเลยเอาค่ะ กะเพรา นี่ค่ะกะเพรา เดินไปหยิบตะไคร้ให้ยายหน่อยดิเดี๋ยว ใช้มือเด็ดมันไม่ค่อย นี่ค่ะโอ้ยกะเพราเขียว ตอนอยู่ข้างล่างนี่เหลืองเลยค่ะ กะเพราปลูกเอง ไม่มีสารเคมี กินได้ สบายใจ นี่ซะหน่อย อ้าวไปเราจะไปเอาปลาหมึกขึ้นแล้วค่ะที่แช่เกลือไว้ ประตูกัน เพราะว่าเดี๋ยวตุ๊กแกเข้า มาเลยยายกำลังจะเอานี่ขึ้นแล้ว ปลาหมึก เอาใส่กระชอนนะไม่งั้นมัน เละเทะ จ้ะอันนั้น ยังไม่ได้ล้างเกลือนี่เราล้างเกลือแล้วขาวชั่วเลย ล้างนี่ก็ใส่กระชอนนะคะยายล้างประมาณ3 ครั้งนะคะ นี่ยายก็กำลังเด็ดกะเพรานะคะ กะเพราปลูกเองค่ะไม่มีสารเคมีปลูกไว้หน้าบ้านนะคะที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ นี่น่าจะเป็นโหระพาแล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไรใช้ด้วยกันได้หมด มันมีความหอมเหมือนกัน กะเพรา คางปลาหมึกแล้วค่ะ พริกนี่เราบดใส่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะพริกกระเทียมค่ะ ยืนบัง เอาละค่ะกะเพราคางปลาหมึกของ คุณยายก็เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดแบบเคี่ยวไว้นานๆเนี่ยมันจะเหนียวค่ะ เดี๋ยวพอมันขึ้นปุดๆนิดนึงเราก็จะพอแล้วค่ะ เอาละค่ะ กะเพราคางปลาหมึกของคุณยายก็เสร็จแล้วนะคะน่าทานมากเลยค่ะ ใครสนใจก็เอาไปทำตามได้นะคะ เพราะว่าง่ายๆค่ะส่วนผสมก็นิดเดียวค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ